ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มีรถสภาพสวยๆครับ โตโยต้า hilux D4D ครับปี 2547 ครับ เป็นเครื่องยนต์ 16V turbo ครับ สภาพสวยเลยครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับผม แห้งๆครับ ให้พี่น้องได้รับชมนำกันครับ สภาพสวยครับนี่เป็น สภาพตัวเครื่องครับ รถ เป็นรถข้าราชการครับรถ ใส่มือเดียวครับพี่น้องครับสภาพสวย นะครับ อยากให้พี่น้องเบื้องรอบคันครับอันดับแรกเลยครับ อันนี้ก็สภาพ 80-90% ครับ สีสวยนะครับแต่ว่าก็มีรอยแตกอยู่นิดนึงครับตรงนี้ครับ เป็นรอยแตกนิดเดียวครับผม สภาพก็สาดสีเก็บสีมานิดๆหน่อยๆครับ เป็นเครื่องยนต์ D4D ครับ ตัวนี้เป็น common rail นะครับ 16V turbo ครับมูนี่ครับ นะครับสภาพสวยครับด้านหลังก็สวยครับนี่เป็น รูปลักษณ์ภายนอกครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวช่วงล่างนำกันครับ นะครับ เริ่มมาตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ สวยครับ เป็นยางแก้มเตี้ยครับ215นะครับขอบ15ครับ ดูด้านล่างครับ ตัวนี้คัดซีสวยครับ ไม่ผุไม่พังพศก็ยังใหม่ๆอยู่ครับ นี่ครับผม ดูแหนบครับ แหนบก็แหนบเดิมๆไม่ได้เสริมครับตัวนี้มาจากโรงงาน นะครับ สวยครับ สภาพสวยเลยครับผม ดู ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไม่ได้ชนมาครับ กระบะก็ยังดูดีนะครับ เป็นแม็กไลเนอร์ นะครับ ติดแม็กมาด้วยครับ นี่แม็กสวย ไม่มีสนิมครับ เดี๋ยวดูด้านล่างครับ ด้านล่างมีล้ออะไรนะครับ คัดซี่ก็สวยเลยครับผม แหนบสวยไม่ผุไม่พัง นะครับตัวกระบะก็ไม่ผุไม่พังครับ นี่เป็นด้านล่างครับผม กันชนก็มาจากรถครับ ด้านหลังก็จะมีรอยแตกนิดนึงครับผม น่าจะชนมาตรงนี้ครับตรงด้านท้ายนะครับบอกพี่น้องไว้ก่อนครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนครับมีนิดเดียว นะครับ พอเบิ่งรอบขั้นแล้ว แล้วก็มีรอยนิดนึงนะครับด้านข้างนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ได้ชนหนักมานะครับ ส่วนสีก็เป็นสีบางๆสาดสีมานะครับสวยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูตัวข้างในครับ เป็นเกียร์ดูเกียร์ครับเกียร์6เกียร์ เป็นเกียร์กระปุกครับคอนโซลหน้า ไม่แตกครับ ดูดี จอเป็นจอโค้ง นะครับ ดูข้างบนครับ ข้างบนไม่มีรอยเจิมครับ ห้องผู้โดยสารสะอาดสะอ้านครับไม่แตก นะครับ ดูโอเคครับผมข้างในครับ นี่ครับรถบ่ค่อยได้ล่างครับ บอกเลยว่าคันนี้ เครื่องเสียงก็มีนะครับแอร์ก็เย็นครับ รับแรกเปิดให้พี่น้องได้เบิ้งเลยครับผม ฟังเสียงเครื่องด้วยกันครับ เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ ไฟออกทุกจุดไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาครับ ไฟเบรกมือนะครับ ไฟตาไฟน้ำมันเจน้ำมันนะครับ ความร้อนปกติครับผม ไฟออกทุกจุดครับ นี่ครับ สภาพข้างในครับแอร์เย็นครับผม ตัวนี้แอร์เย็นมากเอาเพิ่มแอร์หน่อยครับผมเพิ่มพัดลมเพิ่มแอร์ high ครับฟังเสียง พัดลมกับแอร์ครับผม high นี่สุดๆเลยครับ เย็นมากครับ อารมณ์แอร์ไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็โอเคครับผม นะครับที่เปิด ซ้ายขวาปุ่มล็อก ก็โอเคครับ นะครับ ที่เปิด แต่งได้นะครับ โอเคครับที่วางของไม่ผุไม่พัง ครับเครื่องเสียงมีครับ นะครับแอร์เย็นครับผม นี่สภาพก็โอเคครับข้างในเดี๋ยวไปเบิ้งสภาพเครื่องน้ำกันครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ โตโยต้า hilux D4D 16 วาล์วเทอร์โบครับตัวนี้สวยครับผม แบตก็เปลี่ยนมาใหม่ๆครับ เบรกคลัตช์ไม่รั่วไม่ซึมเครื่องแห้งครับเครื่องเดินเงียบมากครับ เดินเงียบ เงียบดีมาก ครับดูว่าไอไหมมีไอป่ะครับผม ที่วัดน้ำมัน ไม่ไอครับ เสียงเครื่องดีมาก ครับที่ปัดน้ำฝนใช้ได้หมดครับ ระบบต่างๆใช้ได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างครับ นี่ครับ ไฟตานะครับ ไฟตาไฟต่ำไฟสูงไฟลีนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกทุกจุดครับ ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาอยากจะได้รถบ้าน สภาพสวยๆครับนี่ครับแนะนำเลยครับ โตโยต้า hilux นะครับ D4D ตัวนี้เครื่องสวยครับ สภาพสวย นะเป็นเครื่อง common rail 16 วาล์วเทอร์โบครับ สวยครับผม ในราคา 100,000 บาทครับ สภาพสวยครับตัวนี้ครับผม ฝากพี่น้องที่รับชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับเนี่ยครับ สภาพสวยครับผม ฝากพี่น้องเข้าไว้ครับ หมายเลขคันหน้าก็ยังติดมาอยู่นะครับ ถือว่าบ่ได้ชนหนักครับตัวนี้ครับผม สภาพสวยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ฝาแรงดันนะครับ น้ำหล่อเย็นก็ยังเดิมๆติดมากับคานนะครับ สภาพสวยครับ เม็ดอกเม็ดอาร์คก็ยังมาครับ ถือว่า ไม่ได้ชนหนักครับ ด้านข้างไม่มีชนมานะครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครับนี่ครับ ด้านข้างซ้ายขวาเลยครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นเพจครับ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครับ เนี่ยครับ ด้านซ้าย ด้านขวาเป็นสติกเกอร์นะครับ คำเตือนต่างๆครับผม ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบครับ นี่ครับ แต่หม้อน้ำก็ต้องเอา ที่เปิดมาเปิดอีกทีนึงครับจังที่ได้เบิ้งว่าน้ำดันหรือบ่ดันครับผม ตัวหม้อน้ำตัวนี้ครับ ไม่มีไอมีควันเครื่องสวย นะครับ สภาพตัวนี้ก็สวยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ส่วน ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ ก็ใหม่นะครับ ไม่รั่วไม่ซึม สภาพแห้งๆครับ แบตก็แบตใหม่ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับผม อันนี้ก็ติดมากับตัวรถเลย ระบบระบายความร้อนครับแผ่นกันความร้อนก็ยังบ่ขาดครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์ครับ ด้านหน้าก็เป็น ยี่ห้อนะครับโตโยต้านะครับ ถือว่าตัวนี้ก็มากับรถครับ รถคันนี้ เป็นรถมือเดียวครับ เป็นรถของข้าราชการสภาพสวยครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเขาสนใจจังเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ